สบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศบุญช่วงเฮืออยู่ที่เมืองนากายเนาะ แขวงคำม่วน เพิ่นได้จัดงานช่วงเฮืออยู่ที่อ่างเก็บน้ำเทินเนาะ น้ำเทิน 2 รถนี้หลายแฮง เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในงานเนาะ เดี๋ยวสิย่างเลาะไปเรื่อยๆ เนาะ ตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่ ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเฮืออยู่ทางใน คนก็หลาย รถก็หลายเนาะ ร้านขายเครื่องก็หลาย อันนี้เป็นร้านขายเครื่องแคมทางเนาะ เดี๋ยวสิหาเลาะถ่ายไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ก็มีหลายเลยฮ้าน อยากได้หยัง อยากกินหยัง เลือกซื้อเอาเลย คนนี้สุดยอดเลย หลาย ตอนนี้กำลังย่างไปลงไปเบิ่งเฮือเนาะ
โอ้ย ขันเดินเข้ากล้องนะ
เข้ากล้อง เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเนาะ เขาลงไปเบิ่งเฮือเนาะ ตอนนี้ก็คือสิเหลือบ่หลายแล้วเฮือนี่ อยู่ก็ประมาณจักสามสี่รอบ ก็คือสิเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้ว คนหลายแฮง นี่เป็นบูธน้ำเทินนะ นี่เป็นเฮ็ดบูธขึ้นมา นี่ ทีมเฮือ โอ้ อ๋อคือม้วนแท้เนาะ หูอื้อเลย <laughs> เสียงเพลงหลายโพด อ่า อ่า อันนี้เป็นกองเสียเฮ้อ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮือกันเลย
มี
โอ้โหบรรยากาศภายในงานคนโคตรหลายเลย
ภาคเหนือมีเมฆมีฝน
ภาคกลาง
ภาคกลาง ชุมชนหนาแน่น
ภาคตะเวนออก
มีหมอกมีเมฆ
ภาคตะเวนตก
มีเมฆและหมอกเออสนิท
นี่แจ้งมาแล้วเป็นอากาศแล้ว
ตอนนี้เวลาของเรากับประมาณ2:37 นาที
เจ้า
2:37 นาทีถือว่า เอาให้มันสำเร็จ4 โมงครึ่ง อย่างไวอย่างทราบให้กาย5 โมงด้วยการซิงเสือเลิศ
เจ้า
โอ้มันจะมีซิงภายในยิงเนาะซิงเสือเลิศ1 2พอ3 4เขาซิง
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในงานเนาะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะ ที่ฝั่งพุ้นก็มี ถือว่า คนหลายพอสมควร แต่ว่าเหืออยู่ไกลเลย เดี๋ยวสียับไปถ่ายอยู่ไกลๆเบิ่ง
ออกยากเอาเย็นออกยากเอาเย็นซะเหลือเกินเที่ยวนี้รอบรองชนะเลิศในรอบสี่ทิศเพื่อเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศมีเงินอยู่สองลำเงินสองลำแล้วลำหนึ่งแต่แม่หงทองพบกับ หงคือเก่าแต่ว่ามันเป็นหง
คนพากให้คอแห้งหมดแล้ว
นี่ก็มาหักแตกกันตุยใจสีแดง
เบิ่งเหือก่อน
สีแดงแม่นหงคำสีเหลืองแม่นหงทองเอาเลยต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างหนีหนีเฮเซนนี่ขึ้นมาก็คือนางหงคำอัดเข้ามาบีมาต่างคนต่างหนีหนีได้หรือบ่ได้
หงสองตัวบินมาพบกันต้องมีห
ตัวหนึ่งตกออกตกลึกแต่โผล่ขึ้นมาแล้วหงทองโผล่ขึ้นมาแล้ว หงทองเริ่มหนีแล้วหงทองหนีหงคำจี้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 หงทองหนีแล้วก็ปล่อยเรือไหลไหลไหลเข้าเส้นไฟ โอ้สุดยอดขอเสียงตบมือให้เรือเราทั้งลำเด้อ สุดยอดสุดยอด สุดยอด
ของสีพาย
ฮะ
ของสีพายสุดยอด บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
จักมีหูเลย
หงทองกับหงคำหงปลาให้หง
หง
ทำ
ปิ้งครับ
ยมราชเหมือนสองเล่มเลยเหรอ ยมราชแกล้งกับยมราชเหมือนเลยนะ คนยังหลายเลย คนนี้ถือว่าหลายเลย ฝั่งพ้นก็หลายฝั่งนี้ก็หลายอยู่พ้นอีก กองเสียก็หลายแห้ง กองเสียหลายเนาะสีพายก็มีแห้งพายเฮือ <laughs> แต่ว่าบอกว่าทีมเฮือเป็นทีมใดทีมใดเนาะก็มาฮอด เนาะนี่เป็นว่าวเตียงคำนากาย ยอดเรื่องคนเนี่ย เดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งบรรยากาศคนไปย่างรอครับ อ๋อตอนนี้แดดโคตรแห้งเลย คนที่หลายแห้ง เดี๋ยวแวะกิน ข้าวเปียกก่อนเนาะ แต่ว่าค่อยบ่ได้กินนะให้เมียกินแทน
แม่นบาปในใจ
กินยัง
เพราะว่าเขาได้เฮ็ดผิดเนาะ
ว่ากระคงทุกข์ในใจตลอดเลยเนาะ
เอามาส่งจากเพิ่นส่ง
ไอ้ยังนอนบ่ลูก
เพิ่นขอบอกขอบใจเป็นฮักเป็นแพงเป็นพี่เป็นน้องกันอีกซ้ำ อันนี้
โอ้เรือก็อยู่ไกลขนาดเลย
สีสวยผมก็มีเรื่องสลับมิตรภาพ มิตรภาพว่าพบพบพบเจ้าของน้ำใจกระจุกใจเอาละเว้ยพี่น้องเอ้ยมาเสียแล้วน้ำใจใจพี่ไทยใส่ไอ้มันว่าอะไรมิตรภาพเราเริ่มดีแล้วเริ่มดีขึ้นมาเริ่มดีขึ้นมาแต่มาทำอะไรน้ำหัวคำหัวคำหัวคำมันดี ตีรถเข้าไปบ่ตีรถเข้าไปไปมือเอาเลย
หนีไปใส่มีแต่ภาพนาบาหนีไปใส่ค่อยมาจากเมืองยมราชค่อยเสียวรางวัลที่หนึ่งเมื่ออ้างให้บ้านค่อยจนได้เจ้าชีวีไปใส่เจ้าชีเบียดไปใส่ค่อยเสียวรางวัลค่อยชีเบียดค่อยชีชักค่อยชีบีเดือดในหัวพ่อโป๊ะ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 ไปไทยสัตว์ตัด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 ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นผีเสื้อสแปดสีเรือเปิดตัวหนึ่งสองระวังสองเมืองเมืองน้ำไหลเมืองจะมาแล้วเอาละเว้ยเรือน้ำที่หนึ่งนาวาหนึ่งนาวาหนึ่งเมืองน้ำไหลเริ่มอัดเริ่มตีเริ่มตีขึ้นมาน้ำหกคำลงมาแล้วลงมาแล้วหัวกอดคอหัวกอดคอยกสะบัดสะบัดเป็นจี้จี้จี้น้ำแดงกระจายกระจายปลาซิวปลายอดปลากระเล็บอีกันพอแล้วนี่เริ่มสี่โอ้โหสี่ครับหกครับจะไปหกครับปีสองหกสองสี่เอาละเว้ยเอาละเว้ยสองครับสองครับหัวเรือสะบัดเก้าสะบัดเก้าด้วยสายตาด้วยสายตา ลาวาลาวาลาวามิตรภาพเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้ว
คนหลายแห้ง
สุดยอดระวังสุดยอดโอ้ยรอท่าตัดสินจากคณะกรรมการซะกัน
เราเจอเขาก็จะเป็นเวที
รอท่าตัดสินจากกรรมการจังหวะมันไหวที่เข้า
เจ้า
สูสีซะเหลือเกิน
คือว่า คันของประธ จัดการแข่งขันเรา เวลาโอเพ่นเปิดกว้างสิไปตกอยู่เมืองใดรอลุ้นรอการตัดสินจากคณะกรรมการเส้นเนาะ
รอลุ้นท่านปาวุฒิจิตท่านปาวุฒิจิต
เพชรซาเล็ก
กองเสียหลายแห่งเลย
เมื่อผลการแข่งขันออกมาอย่างเป็นทางการ เมื่อนักเที่ยวที่สาวแปดสิงห์เลิศเปิดกว้าง มีเงินอยู่สองลำและนักเรียนมิตรภาพนาวาและนักที่สองนางหงคำ เรือที่เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือ มิตรภาพนาวา เมืองนอกจากเรือดังหงคำกาดไปหนึ่งแต่ เรือสิ้นสุดท้าย
เอาสุดยอด
มิตรภาพนาวา
ตบมือให้บรรดาสองสี่พ่อพี่น้องสุดยอดสุดยอด
ปีหน้ามาใหม่ ท่านสร้างสีสันได้ดี
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดมิตรภาพนาวาสุดยอด สุดยอดสุดยอด
ของเส้น หงคำหงคำกับสุดยอด เอาชมเชยชมเชย
ถือว่ามิตรภาพเอาไปแล้ว นะรางวัลที่หนึ่ง10 ล้านนะ
ตบมือดังๆให้กับหงคำนะ
สุดยอดปีหน้าผมมาใหม่เขาจะเอาจัดที่นี่มาสั่น
เอาเที่ยวที่29มาดีรอบสิบภายใน สิ่ง
มีไหนมีไปเจ้ามีไหนมีไปค่อยกันขึ้นมาก็แล้วค่อยกันเจ้าเริ่มมีกำลังตีแล้ว
พลังจี้ตีขึ้นมาจี้ขึ้นมายักตัวยักตัวยักอัดยักเบียดยักเสียบยักสียักจี้ยักจี้ยักจี้ตลาดยักเลียนยกมือยกมือขึ้นไปไป
นี่เป็นเรือผู้หญิง
ทำยังหนี
พลังจี้
ทำยังหนี
พลังจี้
ทำยังหนี
พลังจี้
เรือเลี้ยวไหลไหลไหลเข้าเส้นชัย ขอเสียงตบมือให้เรือสลับ
มีโอกาสออกได้ออกหัน5 เมษาหรือออกหันกวางคำออกได้
บรรยากาศกองเชียร์ข้างสนาม
ออกหัวบอก
โคตรหลายเลย
ยังประทันโห
เจ้าเป็นนัก
ออก
โอ้
มาแล้วยากออกเป็นเที่ยวซิงสลานเลยเที่ยวสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเลยเที่ยวนี้บ่รู้ว่าภายในในนามบริษัทเก่าในนามบริษัทเก่าปกส
เรืออยู่ไกลแห้งเนาะ เดี๋ยวถ้ามาใกล้ๆจะเห็น
พบกับไผ่พบมาพบกับนางกวางคำนากายเอากันมาน้ำแตกอยู่ใจเลยพี่น้องเอ้ยเอากันมาหัวใจนากายมีเลยใส่ให้มันมีเลยใส่มันนาที่ทองมีเลยใส่มันตามคนตามนี้ มาเลยเดี๋ยวนี้คอยมาเลยเจ้านี่คอยก่อนคอยสิตามเจ้าเจ้านี่ไปนากายเริ่มดีแล้วเริ่มตีแหงสองนี่ขึ้นมาเลย
ไปใส่เจ้าที่ขึ้นไปใส่ปากษาเจ้าที่ขึ้น
ส่งคนจะไปทางพี่น้องบอกใส่ส่งคนจะไปบอกใส่แต่ว่านักไก่ไปนักไก่นักไก่ส่งคนจะไป สุดยอดสุดยอดสวยเถอะนางหมอ นางหมอ
ฮะ
สวยแพ้ใจ ตายบาดเลยปืนใหญ่ก็เอาบ่อยู่เลย ปล่อยเลยกรรมการท่านโตสนาม
เอา
ท่านโตสนาม
อุ้มได้ปะ
ทางการตัดสินจาก
โอ้ท่านการตัดสินออกมาถึง เที่ยวชิงชนะเลิศเที่ยวสุดท้ายคือเที่ยวที่30
น้ำกองเชียร์
อ่าเมิดเหือแล้วเนาะบัดนี้
ได้กำลังใจฮึกเหิมนักกีฬามาดิ
รอบสุดท้าย
โอ้
เขาว่าสีพาย
ย
ทยอยกันเมื่อแล้วบัดนี้
มีแต่ใส่ให้หมด กองเชียร์มีแต่ใส่ให้หมดประสัน สุดยอดสุดยอดนากายสุดยอด
เอาแบบนี้
อ่า
สรุปผลการแข่งขันประจำปี
เมิดแล้วบัดนี้เมิดเหือแล้ว
ยอดสุดยอด เอา นับขึ้นอ้าวคุณลงไปมาดู ขอประชาสัมพันธ์ดูเฮือแต่ละลำ เป็นผู้สุภาพเข้ามาผ่านไส้นะ ขอให้เชิญขอเชิญ ขอบใจท่านเจ้าหน้าที่ทุก ขอให้เชิญบรรทุกสุภาพ
เพื่อแชมป์อันนี้เนาะ
เฮือแต่ละลำ เฮือแต่ละลำภายในและเพื่อกว้างบรรทุกสีพายของท่านเจ้ามาทำการปิด พิธีการแข่งขันเนาะ
กองเสียนี่ลายแห้งกองเสีย
ที่สนาม ไส้ของเราเนาะขอให้เชิญขอให้เชิญ เจ้าขอประชาสัมพันธ์จากความไส้นะเอา
อันนี้เป็นทีมเรือมาจากเวียดนามเนาะ
ประตูสิพายเด้อ
ซิปสีแดงๆนี่
ขอให้เชิญขอให้เชิญเจ้าแม่วิ่งเมือง
สีพาย
บรรทุกสิพายของท่าน
สีพายมาแต่สสเวียดนาม
มาทำการปิดก่อนเนาะ ขอให้เชิญขอให้เชิญประชาสัมพันธ์เลย
ก็ถือว่าการบรรยายและภาคสนามของบรรดาโฆษกพิธีการของเรา
เนาะถือว่าจบลงเนาะบุญทรงเรือที่เมืองนากาย ถือว่าเจ้าภาพเพิ่นเนาะได้แสมไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พอกันคลิปหน้า นี่ก็คือภาพบรรยากาศบุญแข่งขันที่อ่างน้ำเทิน2เนาะเมืองนากายแขวงคำม่วน